พี่พีเคฝากเตือนนี่
เฮ้ยอยากรู้ทำไมวันนั้นช่องวันกับ25ถือไมค์คู่กันได้วะ
ก็เนี่ยพี่พีเคถึง25อยู่อะ
อ้าวเฮียขอโทษ
มันบ้านเดียว มันบ้านเดียวกันเลยพี่พีเค
เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น
มันเป็นสิ่งเดียวกันค่ะ
อ่ะ
บ้านเดียวกันค่ะ
อ่ะพี่พีเค
อ๋อเออ
ค่ะ
ว่า
เหตุผลที่ขายรถเพราะอะไรครับผม
คือต้องขอบคุณด้วยนะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยในช่วงโควิดมันตกอับหรือเปล่าต้องขายรถคือถ้าบอกว่าถ้าตกอับจริงๆเนี่ยก็คงจะขายมีอะไรคงจะขายหมดแต่ว่าจะบอกได้เลยว่าอยู่สบายมากที่สาเหตุที่ขายรถเพราะว่าคันนี้เป็นคันแรกที่มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อแล้วขอซื้อในราคาที่เราซื้อมาตอนนั้นและปกติเนี่ยเวลาที่เราขายรถเนี่ยสมมุติว่าใช้2ปีปั๊บขายปั๊บมาก็ต้องไปรอไล่ขาย2เดือน3เดือนมีการต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกแต่คนนี้เขาชอบเหมือนที่เรารักเขาเลยอ่ะเหมือนเรารักรถคันนี้เลยอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาซื้อไปก็ราคาที่เราซื้อมาเลยเราก็เลยอ่ะถ้างั้นขายไปครับ
ก็คือเรียกว่าไม่ขาดทุนเลยเนาะพี่พีเค
คันนี้ไม่ขาดทุนเป็นคันแรกในชีวิตเลยที่ไม่ขาดทุน
โอ้โห
พี่พีเคแต่มันปัจจัยอยู่นานไหมเพราะเราเป็นคนรักรถ
ไม่เพราะว่าปกตินะชีวิตของรถของเรานะจะทุกๆ2ปีจะเปลี่ยนคันหนึ่งแต่คันนี้มันแค่ปีครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดรออีก2ปีแล้วมันไม่มีใครซื้อกับปีครึ่งแล้วมีคนรอซื้อราคาเต็มขอซื้อตอนปีครึ่งดีกว่า
อ่าพี่พีเคอันนี้ก็คือ
เห็นคอมเมนต์ไหมคะที่เขาบอกว่ารวยขนาดนี้ขายรถเหมือนเราคนแบบ
อ่า
ไม่จะบอกคือผู้สื่อข่าวทั้งหลายคนจะถามว่าเอ้าแล้วตอนนี้มีเก็บกี่คันจะบอกไม่เคยมีเก็บเลยนะ
อ่า
พี่จะมีรถแค่ซื้อคันต่อคันคือซื้อ1คันขายไปปั๊บเอาเงินนั้นไปโปะอีกคันนึง
อ่า
แล้วถ้าเกิดต้องเพิ่มก็เพิ่มมาอย่างนั้นก็ทุกคันก็จะมาตั้งแต่รถตั้งแต่หลักแสนมาเป็นหลักล้านนี้มาเรื่อยๆ
อืม
จนมามีไอ้ Ferrari McLaren จนมาถึง AMG GTC ก็คือโปะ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 มาตลอด
แล้วพอมีข่าวไปอย่างนี้มีคนเข้ามาถามเยอะไหมครับพี่พีเคว่าจะต้องขายรถเลยเหรอเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่ คนส่วนใหญ่พวกเพื่อนนะ
อ่า
พี่เจเจตลินอย่างเงี้ยจะแก๊งเนี่ยก็จะถามเลยว่ามึง จะเอาอะไรต่อ
อ่า
ซึ่งจะบอกว่า ถือว่าเปิดปีมาเนี่ยถึงว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะช่วงต้นปีนะแต่จะบอกว่าช่วงนี้แบบ
อ่า
ดวงมันขึ้นน่ะพอขายคันนี้ปั๊บแบรนด์ของอังกฤษก็ติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์
โอ
ก็เลย้ จะคุยเรื่องรายละเอียดกันวันที่11อาทิตย์หน้าแล้วก็เปิดตัวรถคันใหม่อาทิตย์หน้า
เรียกว่าขายไปก็คือได้ต่อยอดด้วย
ใช่ได้ต่อยอดแล้วก็ได้คันใหม่ที่สวยไม่แพ้กันแต่จะเป็นคราวนี้จะเป็นสุภาพบุรุษชาวอังกฤษ
อืม โอ้โหคันใหม่ก็คือ8 หลักเหมือนเดิมพี่พีเค
ใช่สิเฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์ต้องอย่างนั้น
อย่างเวลาซื้อรถนี้ต้องปรึกษาคุณภรรยาไหมหรือว่า
ชีวิตเราต้องอย่างนั้น ไม่เลยครับไม่เลยครับ
อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่เรา
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องคอนโดเนี่ยเขาจะไม่มีถามกันเลยคือชอบยังไงซื้ออย่างนั้นเขาชอบกระเป๋าไงเขาซื้ออย่างนั้นเราไม่ว่าเลย
เปลี่ยนรถทีนึงราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้นทุกคันทุกคัน คัน
ใช่แต่ว่าคันที่แล้วคัน GDC Crystal สีดำเนี่ย ได้เงินคืน
ค่ะ
คันต่อไปเนี่ยในฐานพรีเซนเตอร์มันก็มีการหักลบไปเพราะฉะนั้น
อ่า
รถคันนี้ถ้าอีกหน่อยขายไปมันก็จะได้ราคา
อื
เห็นไหม
มเราคำนวณมาตั้งแต่ต้นทางเลย
ใช่คือเสมอตัวหรือกำไรไม่ว่าแต่ไม่ขาดทุนแน่นอนคันนี้
เรียกว่ามันก็เหมือนธุรกิจ
ไม่ใช่ธุรกิจคือนี่เนี่ยขึ้นเวทีนะคือธุรกิจคือการทำงานแต่รถคือ
หนึ่ง
passion สำหรับผมแล้วคือผมเป็นคนที่รักรถมากคือผมเป็นคนที่เอ็นดูเด็กรักรถกับรักหมามาก
แต่เนี้ย
อ่ะพี่เคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คนมาแซะ
ว่า
ร่างกายของเราเรื่องซิกแพคเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็ตอบกลับไปเลย
ไม่คือจะบอกว่าณตอนนี้ช่วงนี้ของชีวิตเนี่ย ร่างกายคือเป๊ะที่สุดแล้วคือดีที่สุดแล้วแต่มันไม่ใช่บอกว่าเป๊ะแบบไอ้ดีเจพุทธไม่ใช่บอกจะขึ้นแข่งบนเวทีไม่เอาอย่างนั้นเอาแค่รู้สึกว่า47แล้วมันมีซิกแพคไว้แขนไหลมาหมดเลยนะไขมันในร่างกายไม่ได้มีเยอะแค่นี้ก็ happy แล้วเพียงแต่ว่าตอนเขาเห็นแล้วถ่ายหลังนะถ่ายด้านหลังหลังเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะมากใช่ไหมเขาบอกอุ้ยอย่างนี้ต้องลดได้แล้วเราก็เลยหันกล้องเข้าหาหน้าแล้วก็ถ่ายลง IG ให้ดูว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นแบบนี้นะโอเคไหม เขาก็ไม่ตอบเลย
คือเราพอใจหุ่นเราแต่ว่ามันก็มีบางคนที่แบบว่า
มี ไม่ว่ากันเพราะว่ายังไงก็ตามเอาจริงนะพี่ทำแฉข่าวเช้าทีวีจันทร์อังคารพุธแล้วก็ทำคุยแซ่บโชว์ตอนบ่ายทุกวันเนี่ยพอเสร็จ
อืม
10 โมงปุ๊บเราก็นั่งรถตู้กลับบ้านกลับไปที่คอนโดแล้วก็ต่อยมวย 10 โมง 11 โมงกว่าต่อยมวยเที่ยงอาบน้ำกลับมาทำคุยแซ่บโชว์ต่อ
อืม
อย่างนี้เกือบทุกวัน
ปกติเป็นคนดูแลรูปร่างตัวเองอยู่แล้ว
อย่างนี้พอ
ใช่แล้วยิ่งพอมาแต่งงานคุณโยแล้วคุณโยนี่คือออกกำลังกายทุกวันเ
ค่ะพี่
เออ
พราะฉะนั้นพอเขาเล่นเราก็เล่นมันมีวันอายุ47แล้วมีวันที่ขี้เกียจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้แรงบันดาลใจจากเขาด้วย คือในเรื่องกินเขาก็จะดูแลให้ว่าต้องกินเนี่ยกินนี่มากนะอย่างนู้นอย่างนี้
เห็นคำคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกโกรธหรือยังไง
ไม่เลยเข้าใจเพราะว่าบางมุมเอาจริงๆนะขนาดอีปีเตอร์คอปเดลนโดบางมุมก็มีอ้วนถึงแม้จะผอมฟิตขนาดนี้มันแล้วแต่มุมกล้องเพราะฉะนั้นไม่ว่ากันครับ
แล้วอย่างนี้พี่พีเคอยากได้กว่านี้อีกไหมคะ
ไม่เอาแค่ maintain อย่างนี้ไปเรื่อยเอาจริงนะเพราะว่าถ้าถอดเสื้อมาแล้วหุ่นดีโคตรหุ่นดีธรรมดาหรือหุ่นเฉยๆได้ตังค์เท่ากัน
อ่า
สำหรับพิธีกรนะไม่ใช่พระเอกนะนี่พี่ช่างกล้องยังยิ้มเลยไม่ได้ตังค์เท่ากันเพราะฉะนั้นขึ้นไปเงี้ยจะอ้วนตราบใดที่เราพูดเก่งเรานำงานได้เก่งได้ตังค์เท่านี้แต่ถ้าเกิดพูดเก่งหน้าตาดีแล้วหุ่นดีด้วยอันนั้นถือว่าดีใจส่วนตัว
อ่า
อย่างนี้พอเขามาแซะมากๆมันกวนใจเรามะ
ไม่มันก็ยิ่งทำให้เราแบบพรุ่งนี้เอาวะ พรุ่งนี้แค่ต่อยมวยพรุ่งนี้ยกเวทด้วยแล้วต่อยด้วยไหม
ปกติโดนแซะบ่อยไหมคะพี่
คือเป็นการเอาชนะ
<laughs> มีครับมีเพราะว่าเนี่ยเราเป็นคนที่หน้าอกใหญ่เราเป็นคนที่เอวเล็กเรามีกล้ามท้องแต่หน้าอกใหญ่พอใส่เสื้อสมมติหลวมๆปั๊บอ่ะมันจะดูเป็นชิ้นเดียวยาวอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะดูอ้วน เราไม่ว่าก็เลยตอนนาทีก็ต้องมีถอดกันบ้าง
จะได้ดูว่ามีซิกแพคอยู่นะ
ซิกแพคคิดมีไหมพี่พีเคจะมีแบบซิกแพคอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ ฮะ
มีอยู
นี่ไงไม่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
่ มีอยู่
ถ้าอินเสิร์ตต้องโชว์นะคะ
พี่พีเคแต่หลายเสียงก็บอกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
หลายเสียงบอกว่าหน้าเด็กพี่พีเค
เอาอันนี้คือดูแลตัวเองออกกำลังกายอันนี้พูดจริงนะกินอาหารครบจริงนอนดีจริง ไอ้เลเซอร์โบท็อกทำหมด
ทำหมด
เอาบ้า 47 แล้วยังไงก็ตามนะ แค่รู้สึกว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เราย้อนเวลากลับเงินเนี่ยให้มันต้องมากขึ้นตามอายุแต่หน้าตาเนี่ยต้องย้อนเวลากลับ
อันนี้คือภรรยาเป็นคนแนะนำไหมคะ
ไม่
ทำเอง
พี่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว คิดอย่างนี้ตั้งแต่วัยรุ่นคือ เรายอมลองยอมเจ็บกับเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหมดคือจะอะไรก็ตามที่คลินิกไหนแม่งมีสมัยก่อนลองแม่งหมดเลย
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง แล้วในสุดท้ายก็มาเจอแบบ อันนี้ไม่ได้ช่วยขายนะจะบอกว่า The Master ส่วนตัวคือสุดท้ายจบที่นั่นทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
แต่ว่าไม่คิดทำแบบว่าปั้นกล้ามอะไร
เฮ้ยไม่ต้องโอ้ยมีอยู่แล้ว คือจะบอกว่าแค่นี้ happy เอา
ในไอจี
แล้วก็อีกเรื่องเดียวคือ เอาจริงๆนะ ถ้าหุ่นเป๊ะไม่เป๊ะยังไงภรรยาก็สวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ไม่มีลูกไม่มีครับไม่มีมีแต่รถคันใหม่
คือเหมือนเดิมเป้าหมายเราชัดเจนว่าไม่
ชัดเจนครับไม่มีไม่มีไม่มี เรียบร้อยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปไหน